สวัสดีครับ จิณณภัทรการยาง channel วันนี้เราก็อยู่ที่ พี พี แบตเตอรี่นะครับ ทุกวันนี้แบตเตอรี่ก็มีให้เราเลือกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ แห้ง ชนิดแห้ง กึ่งแห้ง หรือแบตเตอรี่ชนิดน้ำ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้วยกันอยู่สองแบบครับ เป็นแบบขั้วจม กับ ขั้วลอยครับผม แบตเตอรี่ขั้วจมกับขั้วลอยนี้ แตกต่างกันอย่างไร ลักษณะการใช้งาน แอมป์เท่ากัน ในการใช้งานค่าของไฟแตกต่างกัน ว่ารถรุ่นแรกๆรถ ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นขั้วลอยหมดนะครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบขั้วลอยครับผม พบได้ในรถญี่ปุ่นทั่วๆไป ส่วน แบตเตอรี่แบบขั้วจม ก็สามารถพบได้ในรถยุโรป แต่ทุกวันนี้ไม่ว่ารถยุโรปหรือรถญี่ปุ่น ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นขั้วจมเกือบหมดแล้วนะ ทำไมเขาถึงใช้แบตเตอรี่ขั้วจมทุกวันนี้ อันดับแรกเลยก็ แบตเตอรี่ข้อดีของแบตเตอรี่ขั้วจมนะครับ ก็ กำลังไฟ ไม่ต้องเยอะ แอมป์ไม่ต้องเยอะ แต่แรงในการผลักและสตาร์ทนั้นมีมากกว่าแบตเตอรี่แบบขั้วลอย นะครับผม แบตเตอรี่ขั้วจมลูกนี้ ไฟ เจ็ดสิบห้า แอมป์ครับ ก็เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ขึ้นไป แต่ถามว่า แบตขั้วจมกับขั้วลอยนี้ ก็มีข้อดีแตกต่างกันออกไปครับ แต่เรา แต่ถ้ารถของเรา ใส่แบตเตอรี่ขั้วจมอยู่แล้ว นี้พอเวลาเราจะเปลี่ยน แบตเตอรี่ขั้วจมนี่ก็มีค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนว่าเออใส่แบตเตอรี่ขั้วลอยนี้ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ครับ แต่แรงในการผลักไปสตาร์ทนั้นอาจจะไม่พอ อาจจะทำให้ ไฟที่ชาร์จมายังแบตเตอรี่นั้นไม่เพียงพอครับ ทำให้รถสตาร์ทไม่ติด เพราะว่ารถทุกวันนี้ใช้แรงไฟในการบิด สตาร์ทเยอะครับ สำหรับรถที่ใส่ ขั้วลอยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบกึ่งแห้งหรือเป็นแบบน้ำ ก็ ถ้าจะเอาแบตเตอรี่ขั้วจมไปใส่ ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ครับใช้งานได้เพราะว่าแรงผลักของแบตเตอรี่ขั้วจมนั้นมีมากกว่า แบตเตอรี่แบบขั้วลอยอยู่แล้วครับผม คิดจะเปลี่ยนแบตครั้งคราวใดก็สังเกตดูดีครับผมว่ารถของเรานั้นใช้แบตเตอรี่ ประเภทไหนชนิดไหน ใช้กี่แอมป์ กำลังไฟเท่าไหร่ครับเราต้องดูให้ดีครับ แต่ถ้าเราจะขยับแอมป์เพิ่มขึ้นนั้นได้ครับ จากปกติรถเราใช้เจ็ดสิบแอมป์เราก็ขยับไปพูดเรามี เรา ใช้ไฟเพิ่มในรถนะครับเรามีเครื่องเสียงมีอะไรเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มแอมป์ได้ครับเป็นแปดสิบแอมป์หนึ่งร้อยแอมป์ก็ได้แต่เราก็ต้องดูฐานของแบตเตอรี่นะครับว่าเออ สามารถไปวางได้ไหมพอดีไหม ขั้วสลับหรือเปล่า เราต้องสังเกตดูดีๆครับกันนิดนึง ส่วนแบตเตอรี่ขั้วจมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น แบตเตอรี่ที่ดีครับแบตเตอรี่ขั้วจมนี้แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง เพราะว่ากำลังในการผลักไดสตาร์ทนั้น มีมากกว่าถึงแอมป์จะน้อยกว่าก็จริงครับแต่สามารถปล่อยไฟออกมาได้มากกว่าแบตเตอรี่แบบขั้วลอยครับผม ครับ ก็ ดูกันให้ดีๆครับผมว่ารถของเราใช้แบตเตอรี่ชนิดไหนอยู่ เวลาเปลี่ยนครั้งต่อๆไปก็ จะได้ปลอดภัยในการใช้งานและ save ตัวเองด้วยครับผม ครับ อันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับผม เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ว่าเราควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ ชนิดใด ครับผม ชอบฝากกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe นะครับผม